สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกับงานปั้นของนักเรียนชั้นปอะไรเอ่ย
ป .4
ปสี่
อ่า
ทับส
ค่ะ
ป .4 วันนี้ทำงานปั้นเกี่ยวกับอะไรคะ
อง
แจกัน
แล้วทำยังไงวิธีการ
เอาดินน้ำมัน
เราขึ้นรูปด้วยกันยังไง
เอามาปั้นแล้วมาขดค่ะ
เป็น
เออเอามาโขดเอาดินน้ำมันมาโขดขึ้นเป็นเส้นเหรอคะปั้นเป็นเส้นก่อนเหรอ
ใช่
อ่าเราก็โขดขึ้นมาแล้วทำไงต่อล่ะ
แล้วก็
แล้วก็เกลี่ยโดยการขึ้นลงให้มันเรียบ
เกลี่ย
อืมให้มันเรียบผิวมันก็จะเรียบแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
อืมอ่ะแล้วเราก็คิดจินตนาการรูปแบบเองใช่ไหมคะ ว่าเป็นแบบไหน อันนี้เปิดฝาได้ไหมลองเปิดให้ดูหน่อย
เปิดได้ไหม
ว้าวเปิดได้ทั้งหัวเลยเหรออ่าแล้ววันนี้เราจะมาทดสอบอะไรกันเอ่ย
ใส่น้ำลงไป
ใส่
ใส่น้ำดูว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ
มันจะรั่วหรือ
จะรั่วไหม
อ่ะลองเลยทดสอบเลย นี่อันแรกเลยทดสอบอันแรก ว้าว
ไม่รู้ไม่รู้
นี่สุดยอดเลยนะคะ
เอออย่ายกขึ้นมา
นี่
ไม่ไม่
ครูยกเอาไปปุ๊บอืม นี่เห็นไหม
เอ้ยเขาเขาอาจจะไม่เห็นก็ได้นะ
นี่ไม่รั่วนะคะ ไม่รั่วยอด เดี๋ยวเขาลองซูมดูซิอ๋อใส่น้ำลงไปได้เต็ม อืม ไม่รั่วนะคะ ไหนลองเปิดอันนี้ดูซิ
อืมเอาวางให้ระเบิดไหมเนี่ยเอ้ยทำไมรูเล็กจัง
ทดสอบอีกอันหนึ่ง เอาเดี๋ยว
อุ้ยชาบูไม่เข้ากล้อง
จะรั่วไหม
รั่วหรือเปล่าอุ้ยใส่เยอะมาก
โอ้โห ใส่น้ำลงไปเลย
นี่ก็ไม่รั่วเหมือนกันนะคะ ไม่เห็นด้วย
รั่วไหมเอ่ย
ไม่รั่ว
ไม่รั่ว
ไม่รั่วสุดยอดเลย
ค่ะ
แสดงว่าที่มันไม่รั่วเพราะอะไรเอ่ย
ปิดรูได้สนิท
เออปิดรูได้สนิทโอเคนะคะปรบมือเยี่ยม
สวัสดีครับ ผมจะมา present เรื่องงานปั้นลอยตัว
ลอยตัวเอาวิธีขั้นขั้นตอนในการทำคือการขดเส้นแล้วขึ้นโครงแล้วก็เกี่ยให้เรียบเนียนให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้ววิธีแล้ววิธีที่สองคือ การปั้นของตกแต่งแล้วเอามาติดให้เป็นเอ่อประดับรอบแจกัน
วันนี้เราจะมาลองเทน้ำใส่ว่าน้ำจะล้นหรือเปล่านะครับ
เขาทำเลยเหรอ
แล้วว่ามันจะรั่วไหมใช่ไหมเอาลองเทดูซิว่ามันจะรั่วไหม
ช่วยกันเอาจับ
อืมทดสอบ
จับจับจับ
คอยนะ
ซะสูงเลย
เดี๋ยวปล่อยกิ้งก่าไปไปไป
อุ้ยไม่รั่วว่ะ
รั่วแน่
อุ้ย วิพอพอพอ
โอ้โหใส่น้ำ
อุ้ยมีการรั่วขึ้นมาอย่างนิดนึง
รั่วไหมอ้อรั่วนะครับรั่วนะครับรั่วนะคะ
หมดเลยครับหมดเลย
ไม่รั่ว
ไม่รั่ว หมดเลย
อุ้ย
หมดเลยไหมอ่ะ
เทไปอีกดิใส่ได้เยอะเลย เทหมดเลย ได้อีกได้อีก
หมดเลยหมดเลย ไม่นึกถึงกลุ่มอื่นด้วย
เออ แต่กลุ่มเขาไปทดสอบกันแล้วนะ
เออออกเลยหมดเลย
รั่วไหมอะ
เขาทดสอบกันไปแล้ว
หมดเลย หมดเลยหมดเลยหมดเลย
เออจริง
เดี๋ยวเทแบ่งให้
อ่า
มันก็เอาน้ำเก่า
อ่าไม่รั่วใช่ไหม
รั่วไหม
เฮ้ย
ไม่รั่ว
ไม่รั่ว
อุ้ยไม่รู้ว่าเฉย เจาะงี้ เจาะเลยเหรอ
ลอยตัวก็คือมีฐานอยู่ด้านล่างใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราวันนี้ลองทดสอบดูซิ
กู
ลองดู
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจก็ลอง
จริงๆเนี่ยเจอรอยแตกแล้ว ขอไปแก้ก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร เอาลองใส่ดู ลองลองใส่เลย ไป เริ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยรั่วรั่ว
ไม่ร่วง
รั่ว
เทหมดเลย
อ่ะปิดฝาดิ
เทหมดเลย เสร็จแล้ว
เป็นไง เปิดดูได้เปิดฝาดูอืมอย่ายกเลยนะ
ดู
สำเร็จไหมอ้าวกลุ่มนี้เย้สำเร็จไม่รั่ว
ตอนแรกนึกว่าจะรั่ว เอาไปเท
ไป